ในท้ายที่สุดแล้ววันที่ผู้คนต่างไม่อยากให้มาถึงที่สุดมันก็มาถึงครับ หน้าตำนานหนังสือหน้าสุดท้ายมันถูกปิดลง วันสุดท้ายของคล็อปที่ลิเวอร์พูล หากจะกล่าวถึงประโยคที่มีผลต่อความรู้สึกของผู้คนจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคงเป็นประโยคกล่าวลา มันเป็นเพียงประโยคสั้นๆ ใช้เวลาไม่กี่วินาที แต่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้คนมหาศาล ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ยินประโยคนั้นจากสื่อของสโมสร เจอร์เกน คล็อปพูดว่าจะออกจากสโมสรหลังจากจบฤดูกาล เสียงเพลง You Will Never Walk Alone ฉบับที่เปิดในแอนฟิลด์มันก็ดังขึ้นในหู เชื่อเหลือเกินว่าเดอะค็อปหลายคนไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน บางคนเริ่มรู้สึกแน่นๆที่กลางอกหายใจเริ่มไม่เป็นจังหวะ เหตุผลที่รู้สึกแบบนั้นอาจจะเพราะไม่ได้เตรียมใจมาก่อนว่าจะมีการจากลากันในฤดูกาลนี้ จนมันเดินทางมาถึงวันนี้ วันสุดท้ายของคล็อปกับลิเวอร์พูล